بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับ ฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับ ท่านพี่น้อง ท่านศรัทธาชนผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เรากำลังกำลังอยู่ในเดือนรอมฎอนอันยิ่งใหญ่นะครับ เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่จำเป็นจะต้องอดทนท่านรอซูลบอกว่า ชะฮรุรอมฎอน ชะฮรุซับ เดือนรอมฎอน หรืออัลรอมฎอนชะฮรุซับ เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งการอดทน วะซาบาบุฮุนญันนะห์และผล ตอบแทนของการอดทนก็คือสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอดทนมีหลายประการหลายประเภทนะครับ แต่เราก็สามารถจะบอกได้ว่าในการ ถือศีลอดเนี่ยในเดือนรอมฎอนเนี่ยรวมการอดทนทั้งสามประเภทไปเลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันว่า นักวิชาการได้พยายามที่จะ รวบรวมข้อมูลแล้วก็บรรยายอย่างชี้ชัดให้เห็นว่า คำว่าการอดทนทั้งสามอยู่ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างไร นะครับนักวิชาการบอกว่าวะซับรุซะลาซะตุอันวาอินนะครับการอดทนนั้นมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือซับรอนอะลาตออะติลละห์ การอดทนบนการตออัตเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นี่คือประเภทที่หนึ่งแน่นอนนะครับเวลาเราถือศีลอดเนี่ย เราก็แสดงว่าเราเป็นผู้ที่ตออัตเป็นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการแสดงถึงความอดทนประเภทหนึ่งคือซับรอนอะลาตออะ ประการที่สองก็คือซับรอนอานินอันมหาริมิลละห์หรือซับรอนอะลัลมาอาซี อดทนงดเว้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆคือสิ่งที่เป็นบาปนะสิ่งที่มันเป็นบาปต่างๆและประการที่สามก็ซับรอนอะลาอักดาริลลาฮิ อันมุละมะห์นะครับ ก็คืออดทนกับ การกำหนดกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สรุปว่าการอดทนเนี่ยมีอยู่สามก็คืออดทนบนการเชื่อฟังอัลลอฮ์อดทนต่อการไม่ทำมะซียะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วก็อดทนบนการกำหนดของอัลลอฮ์ นักวิชาการบอกว่าตุจมะอุสลาซะตุกุลลุฮาฟิซซอมิ ทั้งหมดเนี่ยได้ถูกรวมเอาไว้ในการถือศีลอดทั้งสิ้นสามประการที่พูดมา ฟะอินนะฟีฮิซับรอนอะลาตออะติลละห์ในเนี้ยนะครับในการถือศีลอดมีการสะบัดโดยการอดทน นะครับต่อการตออัตต่ออัลลอฮ์ เรา อัลลอฮ์มีคำสั่งมาบอกให้ถือศีลอดงดเว้นจากการกินการดื่มตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เราก็เป็นไงครับเราก็อดทนอันนี้ก็เรียกว่าอัศบรุอะลัตตอ วะซับรอน อัมมาฮะรมัลลอฮุอานิสซออิมิมินัชชะฮวาต แล้วก็อดทนจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามนะครับสำหรับคนที่ถือศีลอดอดทนจากสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามในประการที่สองมินัชชะฮวาต จากอำนาจไฟต่ำต่างๆนะครับอยากจะกินอยากจะนอนอยากจะดื่มอยากจะเที่ยวอยากจะดูหนังฟังเพลง นะครับเราก็สามารถอดทนไม่ไปแตะกลางวันทั้งกลางวันเนี่ยนะครับ เรางดการกินการดื่มเนี่ยเขาเรียกว่างดของฮาลาลด้วยนะครับแสดงถึงความต่ออัตต่ออัลลอฮ์ ของฮารอมนะครับของฮารอมนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงของฮารอมต่างๆนานา เราก็งดเขาเรียกว่า อัสซับรุอะลามาฮารอมัลลอฮ์นะครับนี่คือประการที่สอง ประการที่สามวะซับรันอะลามายะฮซุลลิศศออิมิฟีฮิมินอะลามินจุ ประการที่สามคืออดทนจากสิ่งที่ประสบกับผู้ที่ถือศีลอดนะครับ มินอะลามินจุจากความเจ็บปวดของความหิวนะแน่นอนเราต้องอดทนจากความหิวซึ่งความหิวนี่ก็เป็นกอฎอกอดัรที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมานะครับ วัลอัตชีความกระหาย วะญะฟินนัฟซีวัลบะดันและความ อ่อนแอนะครับความอ่อนแอนะ ร่างกายอ่อนแอ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการอดทน ต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นการที่เราอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮฺกำหนดมาเนี่ยนะครับได้ก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์เหมือนกัน เหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุตเตาบะห์ที่บอกว่า นะครับ ได้เล่าเรื่องไว้ว่า บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยต้องอดทนกับการหิวการกระหายการ พบกับความลำบากนานา พบกับ การ ลูกธนู พบกับสิ่งต่างๆจากการละลานของพวกพวกคนกุฟฟาร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ อิลลากุติบะละฮุมบิฮิ อามาลุนซอลิฮุนนะครับอัลลอฮ์บอกว่าสิ่งที่บรรดามุสลิมทั้งหลายจะประสบกับความลำบากลำบนไม่ว่าจะเป็นความหิวกระหายนะครับ คมดาบคมธนูหรือว่าการ พบกับสิ่งที่มันลำบากต่างๆนานาอิลลากุติบะละฮุมบิฮิอามาลุนซอลิฮุนเว้นไว้แต่จะถูกกำหนดว่าหรือบันทึกว่าเป็นอามัลซอลิฮ์นี่ก็คือการอดทนจากสิ่งที่บาปเนี่ยถือว่าเป็นการทำอามัลซอลิฮ์เหมือนกันนะครับเป็นอิบาดะห์เหมือนกัน อินนัลลอฮะลายุฎีอุอัจรัล มุฮซินีน อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ นะครับทำลายความดีของบรรดาคนมุสลิมทั้งหลายของผู้ที่เป็นคนดีทั้งหลาย สรุปการถือศีลอดเนี่ยรวบรวมสาม การอดทนเอาไว้คืออดทนตามคำสั่งของอัลลอฮ์อัศบรอะลัตตออะห์ อดทนอะลัลมะซียะห์อดทนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับของที่ฮารามนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง นะครับหรืออะไรก็ตามแล้วก็อดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเกิดจากความหิวความกระหายความอ่อนแรง ความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงบางคนเนี่ยเป็นโรคอยู่นะครับ พอจะถือศีลอดไหวก็กัดฟันสู้ถือศีลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันอะไรก็แล้วแต่พอจะทำได้พอจะเอาได้พอจะถือศีลอดได้ก็อดทน แบบนี้เขาเรียกอดทนอะลาอักดาริลละห์อดทนบนการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับก็ขอให้พวกเราได้พยายามอดทนนะครับอัศบรุนะครับ วะซาวาบุฮุลญันนะห์นะครับ ผลบุญของผู้ที่อดทนคือสวรรค์บะบัชริซอบิรีนอัลลอฮฺบอกจงบอกข่าวดีกับผู้ที่อดทน ครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์